สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมเฮียบอยนะครับวันนี้นำพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ พระเครื่องของเรานะครับรับประกันแท้ให้ทุกองค์ทุกชิ้นนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งจองกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0649083005 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นพระชุดนี้นะพี่นะเป็นหนึ่งชุดที่น่าเก็บน่าสะสมกันมากๆเลยนะครับ เป็นพระกริ่งไพรีพินาศนะครับ2495นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปรับชมกันเลยนะพี่นะพระสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะ2495นะครับ พิมพ์พระเป็นพิมพ์พระนั่งบัวนะพี่นะหรือที่ สากลก็เรียกกันว่าพระ ไพรีพินาศนะครับ เนื้อหานะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับแก่ทองนะพี่นะ นี่นะครับ หน้าตาติดคมชัดนะพี่นะจมูกโด่งแหลมนะครับ มีคราบน้ำทองวิ่งให้เห็นนะพี่นะชัดเจนนะครับ เม็ดตาติดชัดนะพี่นะนี่ครับแบบนี้เลยนะพี่นะ ฐานบัวนะครับก็จะต้องคมชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเม็ดๆแบบนี้นะพี่นะไม่ล้มไม่ตื้นนะพี่นะ นะครับองค์พระมีความสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่ผอมหรือลีบจนเกินไปนะพี่นะ นี่นะครับ ก้นนะครับก็จะมีรอยแต่งตะไบนะพี่นะแล้วก็มีการอุดกิ่งนะครับ วันนี้คัดมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะสวยๆทุกองค์เลยนะครับ9องค์เท่านั้นนะพี่นะ นี่นะครับ สวยทุกองค์นะพี่นะครับมาแบ่งปันกันแบบนี้นะครับ เนื้อหานะครับก็แต่ละองค์นะครับคือด้วยลักษณะการเป็นพระที่หล่อโบราณแล้วนะพี่นะเนื้อหาบางองค์นะครับก็จะมีการแกะทองนะพี่นะบางองค์ก็ออกเป็นเนื้อสำริดเลยนะครับก็เป็นไปได้นะครับนะ เนื่องจากโลหะที่ผสมนะครับหลากหลายนะพี่นะ นี่ครับแต่ว่าสวยทุกองค์นะครับ เดี๋ยวค่อยๆชมกันไปทีละองค์นะพี่นะนี่ครับ นี่ฮะองค์นี้แกะทองนะพี่นะน้ำทองก็จะวิ่งตามซอกนะครับ หน้าตาติดชัดนะพี่นะคมสวยนะครับ เนื้อสังเกตที่เนื้อหานะพี่นะความเก่าของเนื้อนะครับ โลหะเก่านะพี่นะนี่ครับหลายกระแสนะพี่นะ2495นะพี่นะก็เป็นยุคที่พระเนื้อโลหะนะครับได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะพี่นะ นะครับหน้าตาติดชัดคมสวยนะครับ เรารับประกันแท้ให้ทุกองค์นะพี่นะ นะครับน้ำทองวิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พระไพรีพินาศนะครับ นั่งบัวสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกล้องเจาะกันเลยนะพี่นะจะได้เห็นเนื้อกันชัดๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนื้อหานะครับ แห้งสวยนะพี่นะน้ำทองวิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับถัดมาชมให้พี่ๆชมกันเท่านี้นะครับ สวยๆแบบนี้ทุกองค์ทุกชิ้นนะครับ มือนะครับนะเห็นเป็นเส้นนิ้วเลยนะพี่นะนี่นะครับ นะครับเนื้อหานะพี่นะตามภาพเลยนะครับ ซูมให้ดูกันแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อหาแห้งๆแบบนี้นะครับชัดเจนทุกองค์นะครับ ตอนนี้ยอดจำกัดเหลือ8องค์แล้วนะพี่นะ แบ่งปันสำหรับพี่ๆที่ได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะพี่นะ ผ่านเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนนะครับ 0649083005 นะพี่นะ และพิเศษเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้นะฮะเช่าบูชา 1 องค์นะครับ600 บาทนะพี่นะ 2 องค์ 1,000 บาทนะครับ หรือ 4 องค์นะครับ 1,800 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งฟรีนะพี่นะ มีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆด้วยนะครับ นี่นะครับ พระผมคัดมาให้พี่ๆแบ่งปันกันนี่วันนี้ก็คือแบบคัดสวยๆเท่านั้นเลยนะฮะอุดกิ่งนะครับ กิ่งดังทุกองค์นะพี่นะ เนื้อหาเป็นไปตามภาพเลยนะครับ พิจารณาจากเนื้อหานะพี่นะ ความเก่านะครับ ความแห้งนะพี่นะ ความคมชัดของการหล่อโบราณนะครับ เนี่ยครับ พระเครื่องของเรานะครับรับประกันแท้ให้ทุกองค์ทุกชิ้นเลยนะพี่นะ สำหรับพี่ที่สนใจนะครับ รีบโทรเข้ามาจองกันได้เลยนะพี่นะ ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 0649083005 นะครับ และพี่ท่านไหนที่ได้เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะพี่นะ จะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับ และคลิปใหม่ๆนะครับ ที่นำพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันกันแบบนี้ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ